สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะคะ ทุกคน คลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมาทำแกงบวดสามสหายนะคะ ก็จะมีฟักทองนะคะ อันนี้ป้าเวียนปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ เผือก แล้วก็มันม่วงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกะทินะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ แล้วก็ใบเตย จะได้ใส่ให้หอมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นป้าเวียนก็จะปอกเผือกปอกมันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นฟักทองนะคะ หั่นตามความชอบของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทั้งหมดนี้ไปแช่น้ำปูนใสสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราจะทำการต้มทั้งเผือกมันฟักทองให้สุกก่อนนะคะ น้ำก็เดือดแล้วป้าเวียนก็จะต้มเผือกกันนะคะ พอเผือกสุกเราก็จะตักเผือกออกก่อนนะคะ ต่อไปเราต้มฟักทองต่อนะคะ ฟักทองสุกเราก็ตักออกพักไว้นะคะ กระชอนมันใหญ่ไปอะทุกคน กระชอนมันใหญ่ไปอะทุกคน ต้มมันม่วงต่อนะคะ ต่อไปเราจะทำน้ำต้มกะทินะคะ เพื่อจะเอาใส่แกงบวดนะคะ ป้าเวียนเอาหางกะทิสดลงก่อนนะคะ นี่เป็นกะทิสดที่ป้าเวียนคั้นใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน เราจะใส่ใบเตยนะคะป้าเวียนจะบิดหน่อยให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปด้วยนะคะ พอใกล้จะเดือดแล้วเราเอาเผือกลงเลยนะคะ เอามันม่วง ลงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ฟักทองนะคะ
โอ้โห หอมมากนะทุกคน น่ารับประทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงบวดสามสหาย สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเวียนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ